สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับป่าเอิร์ธอิมเพลเลอร์อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเมือง Goodtown นะครับเมืองของ People วันนี้ก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น FiveM มาเป็นเวลาปีกว่าๆเกือบ 2 ปีเลยทีเดียวนะวันนี้ผมก็จะมาทดลองนะครับ GTO คันนี้นะว่ามันจะสามารถหนีตำรวจในเมือง Goodtown ได้หรือเปล่านะครับแล้วภารกิจหลักของเราวันนี้ก็คือผมต้องหาปูนให้ได้ทั้งหมด 20 ถุงนะครับผมจะเอาไปตีไม้พูลเริ่มต้นนะครับแล้วผมจะสามารถรวบรวมปูนได้ทั้งหมด 20 ถุงหรือเปล่าไปรับชมกันเลยครับทุกคน
มาแล้วจ้า
เจอที่จกแล้วพี่แต่ว่าไม่รู้ว่า cooldown หรือเปล่าเฮ้ยไม่ cool พี่มันมีมินิเกมไหม
ครับไม่มี
แจ๋วดีอย่างนี้
จกได้เลย
เดี๋ยวผมรอให้ตำรวจเขาไปก่อนนะครับเราค่อยจกไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนรวบนะ จกต่อหน้า แต่ตำรวจเขามองไม่เห็นอะมันจะถือว่าเป็นต่อหน้าได้ไหมพี่ตีอยู่นี่จกต่อหน้าก็โดนใช่ไหม
โดนครับโดน
โอเค ค่าปรับลูกแล้วเท่าไหร่นะพี่
ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่รู้ว่าลูกเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับ
ไม่ค่อยได้ดู
มีคนโดนไล่อยู่หน้าผม ไปครับเริ่มกันเลยถุงแรก กี่ลูกเก็บดีพี่ตี5ลูกเก็บไหม
แรกๆก็สักลูกสองลูกก่อนลองเขาเรียกว่า test ระบบ
ลองเชิงตำรวจกันเนาะ
เออ test ระบบ
2ลูกผ่านไปตำรวจยังไม่มา น่าจะใช้กองแล้วประมาณ1นาทีนะเวลาในการจบ โอ้โหได้จังหวะพอดีเลยพี่จะมาขึ้นรถตำรวจมาปะ
ครับ ตัด
ตำรวจไล่อยู่พี่แป๊บนึงนะ
รอดูชื่อเลย
เรียบร้อยล่อพ็อปไปเต็มๆเลย รถแม่งเลี้ยวดีมากพี่เลี้ยวจนผมแบบเลี้ยวชนกำแพงอะ
มันเลี้ยวไว เก่งมากเลย
หลายคนอาจจะงงนะครับว่าผมจะวนรถกลับมาทำไม ถ้าเกิดว่าผมวนออกไปด้านข้างผมอาจจะรอดไปแล้วก็ได้ ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะย้อนกลับมาทำเพื่ออะไร จะรอดอยู่แล้วเชียว โดนสองยางแล้วป่ะพี่
สะดุดพ็อป
ใช่พี่ สะดุดพ็อปกับแบบว่าเวลาเลี้ยวเลี้ยวเลยตลอดเลย สะดุดพ็อปกับโดนชนเนี่ยแหละพี่ รถก็จะพัง เลือดลดเหลือครึ่งเดียว
มันบางมัน
ทุกคนครับก่อนจะไปรับชมต่อผมขอบ่นอะไรสักนิดนึงได้ไหมครับคือจังหวะช็อตนี้ใช่ไหมครับตำรวจเขาถอยมาชนผมจนกระเด็นแล้วผมไปติดกับเสาแล้วเขาก็ยิงยางผมเลยครับเขาไม่คิดที่จะรอแบบว่าให้ผมเอารถลงจากเสาได้ก่อนแล้วให้ผมขับไปสักนิดนึงแล้วค่อยไล่ยิงก็ได้ไม่จำเป็นต้องถึง5วิก็ได้สักนิดนึงก็ได้ครับแถมอีกอย่างหนึ่งขอโทษสักคำหนึ่งก็ไม่มีนะครับแล้วก็ช็อตเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ over control นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าเขาถอยมาชนผมกระเด็นนะครับทุกคนหรือว่าสิ่งที่ตำรวจทำเนี่ยมันถูกต้องแล้ว หรือว่าผมแค่แบบ โง่เองหรือเปล่าอันนี้ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับแล้วมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มัน ค่อนข้างน่าเกลียดนะ ผมใช้คำนี้เลยละกันนะครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งให้ดูต่อเลยนะครับ ใจเย็นครับคุณตำรวจ อุ้ยคุณยิงเลยเหรอคุณตำรวจ คุณก็น่าจะปล่อยผมไปก่อนคุณชนขนาดเนี้ย
ครับ
เกินไป
ไม่ว่าที่คุณตัดหน้าผมไงคือผมก็จะออกเหมือนกัน
โห เป็นยังไงบ้างครับคุณดูคิดว่ายังไงครับผมตัดหน้าเขาจริงๆใช่ไหมแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับก็คือผมออกจากจุดที่ผมจกปูนถูกไหมแล้วผมจะเลี้ยวซ้ายเขาจอดอยู่นิ่งๆนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเขาพุ่งมาชนผมกระเด็น ขอโทษสักคำไม่มี แล้วแถมรีบยิงยางผมอีก พอหมดเวลาปุ๊บยิงยางปั๊บแทนที่แบบเอ้ยขอโทษครับเดี๋ยวผมให้ใหม่สัก5วิอะไรเงี้ยไม่มีครับ ไม่มีเลยขอโทษก็ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูนะว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ก็เห็นอยู่นะครับนะว่าผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วคุณพุ่งมาชนผมขอโทษสักคำไม่มีนะครับแถมยิงยางเลยอีกต่างหากแล้วเขาอ้างกับผมว่ายังไงรู้ไหมครับเขาบอกว่าก็คุณตัดหน้าผมอ่ะผมก็จะออกเหมือนกันผมก็เลยฮะ คือคุณจะออกเหมือนกันคุณไม่รอให้ผมออกก่อนหรอครับแล้วคุณค่อยไล่ตาม
ไม่ว่าที่คุณตัดหน้าผมไง
แล้วตำรวจเขาไม่ต้องเว้นระยะห่างหรอครับ ถ้าอย่างนี้ใครก็อ้างได้เลยครับพอจะออกตัวปุ๊บคุณก็จะออกเหมือนกันคุณก็มาชนตั้มอย่างนี้เลยแล้วคุณก็ยิงยางเลยอย่างเงี้ยคุณก็อ้างได้ทุกคันเลยครับถูกปะ มันน่าเกลียดเกินคุณตำรวจแต่ผมก็ไม่ได้ร้องเรียนอะไรนะครับผมก็ชิวๆอ่ะโอเคเขาจะเล่นอย่างนี้ก็แล้วแต่เขาครับแต่เคสนี้ผมหนีหลุดได้นะครับทุกคนผมรอดนะไม่ใช่ว่าผมหนีไม่รอดแล้วผมโดนจับผมก็จะร้องนะครับทุกคนผมออกมาพูดถึงมุมมองของผมมุมมองของผู้เล่นเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะทำนิสัยอย่างนี้ตำรวจดีๆก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นคลิปตัวอย่างตำรวจดีๆให้ดู สวยละผมจะไปไหนได้วะเนี่ย เหลี่ยมนี้อุ้ย
ด้วยครับด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับทุกคนตำรวจเขาน่ารักมากเลยนะเขาชนผมแค่นิดเดียวเองเขาขอโทษครับเลยอ่ะ ใจเย็นครับคุณตำรวจ <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยตายตายตาย
ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นไหมหล่นไหม
โอ้โหเหยียบหัวผมแบนเลยคุณตำรวจ
โอ้โห แล้วภาพผมคือเห็นคุณแบบว่าหล่นลงไปแล้วอ่ะ
<laughs>
ผมก็แบบว่าโอ้สวยแล้ว <laughs> คุณเอิร์ธไม่มี take สองเหรอครับ
ผมมันไม่มีกล่องอ่ะคุณตำรวจมันต้องทำไงครับ
ต้องไปที่เลเบลอะครับไปครับ ใช้เงิน
อ๋อ
ใช้เงินกับ XP เนาะ
โอเคครับผม
แล้วก็วิธีการใช้ take สองคือพอโดนสามล้อปุ๊บเราจอด แล้วก็ ลงมาขอตำรวจ take สองเลย
โอเคได้ครับ
ครับถ้าโดนสามล้อแล้วไปต่อนี่ถือว่าสละสิทธิ์นะ
โอเคได้ครับผม
ครับขออนุญาตคนตัวนะครับ
ครับเนี่ยครับทุกคนตำรวจคนนี้เขาน่ารักมากเลยนะครับเขาชื่อยามาดะนะครับคนนี้ถ้าเกิดตำรวจเล่นกับผมแบบแฟร์ๆผมก็ enjoy ครับผมก็สนุกผมก็คงไม่มาหัวเสียไม่มาแบบ หงุดหงิดกับอะไรแบบนี้นะครับแต่พอไปเจอตำรวจที่แบบแย่ๆมันก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยอยากเล่นนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไปฟาร์มรอบเมืองมากกว่านะครับแล้วก็ฟาร์มแร่เพื่อที่จะได้ไม่แบบประสาทเสียกับพวกตำรวจที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนติดตามผมมาตั้งแต่ที่ผมอยู่ในบ้านดำนะครับทุกคนจะรู้ว่าผมมาชอบหนีตำรวจมากผมจะไลฟ์สดหนีตำรวจตลอดนะครับแต่พอมาเจอที่เนี่ยผมแบบ ไม่เอาอะไม่อยากเล่นครับเซ็งครับเซ็งกับตำรวจแล้วผมเจอบ่อยมากอันนี้เป็นเพียงแค่2ช็อตที่ผมตัดมาให้ทุกคนดูนะแต่จริงๆอะมันมีเยอะกว่านั้นมากแต่ผมไม่อยากเอามาให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อกี้ผมไปลองนะครับทุกคน เฮ้ยใครเขากดอะไรวะเฮ้ย เมื่อกี้นะครับทุกคนผมลองเติมแพ็ค99 บาทไปก็มันจะได้เป็นกาชาซีซั่น2มาทั้งหมด5ลูกเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้อะไรบ้าง ได้อันนี้3ลูกอันนี้ลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้เป็นพวกของทั่วไปมั้งผมคิดว่า โอ้โหไม้แปรรูป20 อันก็ โอเคอยู่ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะเงินแดง ทำไมเขาไม่สุ่มทีเดียวให้มันจบไปเลยไม่เข้าใจ ได้แคปซูล 4-5 อัน นี่แล้วก็ VIP card กดใช้ แล้วก็รถตู้ครับ รถฟาร์ม มีกรอบมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มรอบเมืองกันสักหน่อยนะครับ รถโคตรเฟี้ยวเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเริ่มที่การฟาร์มหมูกันแล้วกันนะครับ ระยะทางก็3 กิโล
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่3ล่ะครั้งที่4เนี่ยไม่ควร
ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเมาอะไรนะครับขับรถชนไปทั่วเลยถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงตุยไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในชีวิตจริงผมมีใบขับขี่นะบอกไว้ก่อน หลังจากที่ผมไปฟาร์มรอบเมืองเสร็จแล้วนะครับพี่ตีก็เข้าเมืองมาพอดีนะครับผมก็เลยว่าจะไปตีอาวุธกับพี่ตีกันสักหน่อย <laughs> อาวุธเริ่มต้นพี่ตีติดร้อยใช่ไหม
ติดร้อยติดร้อย
มา บูปิ้นก่อนเลย ไปตีอาวุธกันต่อพี่ มาครับทุกคนอาวุธเริ่มต้น หวด ติดร้อยไม่ต้องลุ้น อุ้ยพี่ตีให้อาหารมา ในที่สุดเราก็ได้อาวุธมาเป็นของตัวเองนะครับแต่ว่า มันน่าจะตีหัวใครไม่แตก อันนี้มันคิดกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ตีให้เริ่มต้นนะ
โอ้ ไม่แน่ใจอะไม้เริ่มต้นมัน20ป่าวะ
พี่ตีว่างไหม
ไม่รู้อะเดี๋ยวผมดูให้
ไปลองใน Warzone สักแป๊บได้ไหมหรือว่าพี่ตีจะไปพักแล้ว
วอโซน ใช่ใช่ใช่มันเที่ยงแล้ว
อ๋อโอเคครับพี่ ค่าของทั้งหมดเท่าไหร่พี่ตี
แต่นะมันมีอะไรมั่ง Stardust กับปูนใช่ปะแค่สองอย่างนั่นแหละ
ใช่ครับ แล้วก็ไม้
ไม้ไม่เป็นไรไม้จะหาได้
ขอบคุณครับพี่ Stardust 120,000ปูน100,000 220,000
อ่าใช่ใช่ใช่
พี่ตีเลขอะไรครับ
249
โอเคขอบคุณครับพี่ชาย
ก็ ฝากตังค์เข้าตู้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปพักละไม่ไหวละ
โอเคครับคุณไนท์ครับพี่
โอเคครับเจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคครับ
แล้วผมก็ไปดูต่อนะครับว่าถ้าจะขึ้นไม้หนึ่งนี่มันต้องใช้อะไรบ้าง โอ้ กล่องตีอาวุธ10 Stardust 1แพ็คทอง แพ็คไม้โอ้ต้องไปทำไม้ว่ะทุกคนกล่องตีอาวุธ10ผมมีกี่อันวะ กล่องตีอาวุธผมมี6แพ็คทองแพ็คอันนี้พออยู่ต้องไปทำไม้นะครับทุกคนผมไปทำไม้ก่อนนะพี่ตีมันเอาไปโพตรงไหนอะพี่
อยู่ใกล้ๆเลยครับอยู่ใกล้ๆกันเลย
อยู่ใกล้
ใช่ใช่ที่โพกับที่ตัดไม้ก็อยู่ใกล้กันเลยโอเคครับ
ๆอ๋อเห็นละ วงแดงๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ ไปครับทุกคน Let's go เราไปทำไม้กันดีกว่า ดูๆแล้วผมว่าผมน่าจะเมาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะครับทุกคน เอาชนไปทั่วเลยทีนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปล่อยมันฟาร์มไม้ไปก่อน พอผมฟาร์มไม้เสร็จผมก็มาวนฟาร์มเหมืองอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ผมใช้เวลาฟาร์มอยู่ประมาณ 5-6 วันเลยทีเดียว ผมก็ฟาร์มไปครับ เปิดไว้อีกจอหนึ่งปล่อย auto ไว้แล้วผมก็ตัดคลิปไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับ ทุกคนลองมาดูของในตู้ผมครับ คุณจะเห็นได้ว่าทองเนี่ย 3,000 กว่าชิ้นเลยนะ แล้วก็ทองแดงอีก 3,000 กว่านะครับ ส่วนพวก jade กับเพชรนี่ก็อย่างละพันกว่า 2,000 เลยนะครับ นี่ผมใช้เวลาประมาณ 6 วันนะ ฟาร์มเต็มเหมืองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตุยบ่อยมากบอกได้เลยเพราะว่าลืมกินอาหารนะครับ ตัดคลิปเพลิน ผมมีทองอยู่ 3,337 แล้วก็ทองแดง 3,633 ถ้าตีเป็นแพ็คก็น่าจะได้ประมาณทองเนี่ย 33 แพ็ค ส่วนทองแดงนี่ 36 แพ็ค ใช้เงินทีละ100นะครับในการแพ็คไป 2 แพ็ค แล้วก็ทองแดง 2 แพ็ค น่าจะไล่แพ็คแบบยาวๆดูทรงแล้วเนี่ย แล้วผมก็ใช้เวลาในการแพ็คของโคตรนานนะครับทุกคน วิ่งไปวิ่งมาจนปวดหัวนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็แพ็คทองกับทองแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ทองมาทั้งหมด 34 แพ็ค แล้วก็ทองแดง 36 แพ็ค ต้องบอกเลยนะครับว่าผมใช้เวลาฟาร์ม เป็นอาทิตย์นะทุกคน <laughs> ฟาร์มแต่เหมืองอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณเล่นๆ เมื่อกี้เราได้ทั้งหมด 34 ใช่ไหม เราขายได้ 34 คู่ เพราะเวลาส่วนใหญ่ขายเขาขายเป็นคู่นะครับ คู่หนึ่งมัน ประมาณ 70,000 นะครับ บวกลบแต่ผมจะคิดที่ 70,000 แล้วกัน 70,000 คูณ 34 ตอนนี้ผมจะมีเงินอยู่ทั้งหมด 2,380,000 ถ้าเกิดว่าผมขายหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโทรหาบังด้วย บังนบ ไม่รู้ว่า บังเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็อาจจะต้อง ไว้วันหลังนะครับ นะโทรดู โอเค บังน่าจะไม่อยู่นะครับ โทรไม่รับ ก็เดี๋ยววันนี้สรุปให้แล้วกันนะครับ ผมก็ไปหาของนะครับ มาไว้ตีอาวุธขั้นหนึ่งนะ เป้าหมายต่อไปของเราก็คืออันเนี้ย นี่ เลเวล1ของที่ต้องใช้ก็ตามนี้เลยครับเราเคยพูดไปแล้วเนาะ ก็จะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็มี แพ็ค ทองกับแพ็คทองแดงนะครับ มันจะบีบอะไรนักหนาวะ แล้วก็มีแพ็คทองกับแพ็คทองแดงนะครับ30 กว่าอันนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ2ล้าน 2ล้านนิดๆนะครับ บวกลบไปเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะปรึกษานะครับ ก็คือรถโล มันมีรถโลที่ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพ ถ้าพูดไปแต่มันไม่เห็นภาพเนาะ สิ่งที่ผมจะปรึกษาก็คือรถโลครับเพื่อนๆ มันมีรถโลอยู่2คันเนาะเนี่ย จะมี คันนี้ครับ แล้วก็คันนี้ คันนี้จะเป็น300โลนะ ราคาอยู่ที่ 2,600,000 บาท กับคันนี้ 250 โล 650,000 ราคามันต่างกัน หลายเท่าตัว แต่ว่าน้ำหนักมันได้เพิ่มขึ้นแค่50กิโล ถ้าเป็นผมนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าผมเอาแค่ 650,000 แล้ว 250 กิโลดีกว่า แล้วก็เก็บส่วนต่างอีกประมาณ 2 ล้านอะเอาไว้ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ตังเรายังไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ แล้วผมอยากถามเพื่อนๆนะครับว่า ผมควรจะทำแบบไหนดี ระหว่าง เอาไอ้250 กิโล 650,000 หรือว่า 300 โล 2,599,000 ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เดินทางมาถึงตอนนี้ละ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ มีเรื่องอยากจะสอบถามอีกสักเรื่องนึง ทุกคนครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อย ว่าผมควรใช้ reshade ไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เลือกนะ มี2ตัว อันนี้ตัวแรกแล้วกัน อันนี้คือตัวแรกนะ อันที่1หรืออันที่2ครับ อันนี้อันที่2สีมันจะไม่ค่อยสดเหมือนอันที่1นะครับ มันจะนวลๆหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอันที่1ใหม่อีกทีนึง อันที่1จะเป็นแบบนี้ สีโคตรสด แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง นี่อันที่2นะ อันที่2นะ นี่ ทุกคนว่าอันไหนดีครับ ระหว่างอันที่1กับอันที่2 คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อย แล้วผมจะได้มาเลือกนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบกันแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเปิดโหวตให้นะครับ รอบนี้จบจริงๆแล้ว ไว้เจอกัน บุยบุย